ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือน สิบสอง ราศีนะคะประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะสำหรับท่านที่เป็นแฟนช่องที่เคยมาดูเป็นประจำอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามกันนะคะการทำนายดวงตรงนี้นะคะอย่างเช่นเดิมนะคะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตานะคะฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แต่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่อยากจะปรับการพูดเร็วพูดช้าของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะใน YouTube นะคะจะมีปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะหรือว่า playback speed นะคะสามารถกดให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็ได้หรือถ้าบางคนโอเคกับ normal speed หรือ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่ะโอเคค่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทำนายโดยภาพรวมจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อีกเช่นเดิมนะคะเรามาดูกันเลยดีกว่าราศีกรกฎค่ะ Steadfastness Be candid Ace of Swords Five of Wands Two of Swords Queen of Wands Four of Pentacles The Hangman Six of Pentacles The World King of Pentacles Three of Wands Eight of Wands and the last one ใบสุดท้ายนะคะ King of Cups อ่าพลังงานนะคะราศีกรกฎเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องคำว่าเสน่ห์มากๆเสน่ห์มหานิยมหรืออาจจะแปลว่ามีเสน่ห์ในการทำงานทำมาหากินอาจจะได้รับการชื่นชมชื่นชอบเป็นหนึ่งว่าเราเป็นต้นแบบเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนก็เป็นได้นะคะหรือว่าเรามีโอกาสที่จะเจอความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะคะมีโอกาสได้พบเจอข่าวดีค่ะเป็นข่าวดีที่คุณเองอาจจะรู้สึกไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเอ่อมันอาจจะมีเรื่องที่เราต้องฝ่าฟันอยู่บ้างมีเรื่องที่ต้องเจอบททดสอบมีเรื่องที่เราอาจจะต้องเอ่อจัดการอยู่บ้างแต่ไม่ต้องกังวลนะคะไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะไม่เจออุปสรรค <laughs> ทุกคนเจอหมดกิ่งฟ้ายังเจอเลยนะคะแต่ อุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เข้ามาเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้คุณไม่ต้องกังวลนะคะหรืออาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราต้องไปแก้ไขจัดการให้กับคนอื่นบางคนอาจจะบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราหรือว่าเราเองอาจจะแบบเป็นสภาวะคนผู้นำหรือว่าเราเองอาจจะแบบอยากช่วยเหลือเขาไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นแก้ไขได้ค่ะแต่ก็จงทำในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนเท่านั้นพอนะคะแล้วก็คุณจะมีความสามารถค่อนข้างรอบด้านรอบทิศฉะนั้นกิ่งฟ้ายังเชื่อหนึ่งอย่างว่าคุณสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์แล้วก็สามารถแก้ไขมันจากร้ายกลับกลายเป็นดีได้ด้วยแบบฝีมือมันสมองและความคิดของตัวเราเองได้แน่นอนถือว่าดีมากๆค่ะเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เดือนนี้นะคะในเรื่องความคิดความอ่านหรือว่าการพูดของคุณจะเด่นมากๆแต่จงพูดในสิ่งที่เขาเรียกว่า real อะแบบตรงๆแต่ตรงต้องมีกาลเทศะด้วยนะตรงๆสิ่งที่จริงใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดความจริงหรือความจริงใจอะค่ะคำพูดของเราจะแพงทันทีนะคะมันเหมือนความพูดของเราเนี่ยคนจะเชื่อถือจะจะนับถือเรามันมาจากคำพูดและการกระทำสองอย่างประกอบกัน เลยจะบอกว่าเดือนนี้ของคุณเนี่ยคุณพูดสิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาประหนึ่งว่าถ้าเราพูดดีก็เข้าตัวพูดไม่ดีก็เข้าตัวนะคะแล้วก็ถ้าเราเองแบบมีความเพียรพยายามมาโดยตลอดความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณไพ่เลยเป็นเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณทำอะไรอะค่ะมันจะเป็นไปไปตามผลที่คุณกระทำลงไปทั้งนั้นเลยมันเหมือนเป็นจะผลออกมาจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเรานะคะแล้วก็ ในในเรื่องของ เอ่อการเงินของคุณหรือการหาเงินของคุณเดือนนี้ดีแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อสื่อออนไลน์สื่อต่างประเทศบริษัทข้ามชาติช่วงนี้ดีหมดเลยนะคะมันเหมือนค่อนข้างรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอ่อหนึ่งอย่างจะบอกว่าตัวคุณเองถ้าสมมติคุณรู้สึกเบื่อในสิ่งที่คุณทำรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันรูทีนเดิมๆสิ่งเดิมๆถ้าเราบอกว่าเราออกจากลูปนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มั่นคงสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราแบบทำมาหลายปีมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้ไปต่อทำต่อไปแค่อาจจะหาอะไรที่เป็นงานอดิเรกเพิ่มเติมทำให้เราไม่เบื่อไม่รู้สึกเบิร์นเอาท์หรือว่าไปเที่ยวบ้างหรือว่าไปอยู่กับธรรมชาติบ้างบางคนแบบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็ช่วยได้เยอะนะคะ แต่บางคนบอกว่าอาจจะรู้สึกเบิร์นเอาท์จริงๆอยากทำงานอย่างอื่นอยากที่จะไปที่อื่นก็สามารถที่จะไปได้เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาดีของคุณน่ะที่มันเหมือนมีโอกาสใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆมีโอกาสที่จะเข้ามาฉะนั้นจะทำอะไรก็ขอให้ลงมือทำอย่าแค่คิดอย่างเดียวลงมือทำแล้วก็จะเกิดความสำเร็จหรือว่าเป็นไปตามที่เป็นเป็นไปตามที่เรา ปรารถนามันจะได้ดั่งใจอะค่ะเหมือนพลังงานมันขึ้นความความสมความปรารถนาอะไรประมาณนี้นะคะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง The High Priestess ขึ้นมาค่ะ Seven of Pentacles Six of Wands The Death The Fool Six of Wands ไพ่ขึ้นดีมาก เรื่องการงานของคุณเนี่ย คือคุณเนี่ยจะต้องจับปลาหลายมือทำอะไรหลากหลายอย่างเอ่อหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าก็เพิ่งพูดไปนะ ถ้ารู้สึกเบื่อกับงาน หาเวลาไปพักผ่อนบ้างถ้าเป็นไปได้นะคะอ่าหรือหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มก็ได้ หรืองานอดิเรกเพิ่มเติมก็ได้มันจะดีนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีโอกาสไปกลับทำไปกลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆเหมือนกันนะเนี่ย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆให้กลับมาอ่าแก้ไขกลับมาเหมือนเป็นหนึ่ง renovate ใหม่กลับมาเหมือนแบบ rework ใหม่มาทำใหม่อะไรประมาณนี้ค่อนข้างสูงมากๆเลย แต่ไพ่ขึ้นประสบความสำเร็จนะคะถ้าใครทำงานพวกแนวไม่อยู่ติดกับที่หรือเป็นงานฟรีแลนซ์หรือว่างานมากกว่าหนึ่งอาชีพหรือในหนึ่งอาชีพทำหลากหลายหลากหลายอย่างมากๆเป็น multitasking ช่วงนี้จะดีหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาการให้ความรู้วิชาการต่างๆนะคะข้อกฎหมายต่างๆช่วงนี้จะดีนะคะช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมในเรื่องเนื้องานคุณเรียนรู้ได้ดีมากด้วยความจำของคุณจะดีขึ้นความคิดของคุณจะโลดแล่นความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะดีขึ้นด้วยนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาก็ดีถ้าบางท่านอาจจะกำลังลงทุนทำอะไรอยู่ช่วงนี้ลงทุนได้ก็วางแผนได้ดีแล้วก็ลงทุนแล้วกันถ้าทุนทรัพย์เราพร้อมทำได้เลยเพราะว่ามีโอกาสที่ในภายภาคหน้าจะมีผลกำไรหรือว่าสิ่งที่เราลงแรงไปมีโอกาสประสบผลสำเร็จไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะใครที่อยากเดินทางไปต่างประเทศไปเดินทางไปแบบอาจจะไปทำงานหรือว่าไปไปแบบในลักษณะคำว่าระยะสั้นหรือว่าบางท่านอาจจะแบบเอ่อเป็นอยู่ในบริษัทข้ามชาติต่างๆหรือพวกสื่อออนไลน์หรือว่าความทันสมัยอยู่ในสถานที่ที่แบบอาจจะมีความทันสมัยต่างๆหรือเป็นบริษัทที่มั่นคงอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้นะคะเพราะว่าหรือว่าอาจจะดีขึ้นหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันไปในทางที่ดีนะคะช่วงนี้คุณน่าจะมีแรงกระตุ้นในการทำให้เราเองเหมือนแบบอยากทำมาหากินมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นถ้าใครทำพวกแนวศิลปะความงามคลินิกความสวยความงาม หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกศิลปะความคิดสร้างสรรค์ช่วงนี้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะบอกว่าบางคนอ๋อใครที่เป็นนักเขียนหรือว่าเป็นอะไรที่อาจจะเกี่ยวโยงกับพวกแนวลักษณะเหมือนการที่ต้องใช้ไอเดียเราเยอะๆอ่ะช่วงนี้จะเหมือนแบบไอเดียคุณจะพุ่งพล่านมากดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องวาจาวาทศิลป์ของคุณก็เด่นอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นนะคะช่วงนี้คือมันเหมือนกับว่าเหมือนแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยคือสามารถที่จะแบบสั่งการได้หรือว่าคุณสามารถทำได้ตามที่คุณพูดเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วไพ่ขึ้นการประสานคือการช่วยเหลือการหนุนนำหรือว่าคุณเองอาจจะแปลว่าเข้าใจเนื้องานมากยิ่งขึ้นประสานกับงานมากยิ่งขึ้นหรือว่าคุณเองจะค่อนข้างที่จะไปได้ดีกับสิ่งที่เราทำอยู่นั่นเองถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะใครที่คิดไม่ดีศัตรูจะแพ้พ่ายก็คือคนที่คิดไม่ดีกับเราก็จะห่างไกลจากเราหรือทำอะไรเราไม่สำเร็จแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครถ้าคุณทำไม่ดีกับใครก็เข้าตัวนะคะแต่ถ้าใครทำไม่ดีกับเราเขาทำคุณไม่สำเร็จแน่นอนนะคะฉะนั้นขอให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่นะคะขอให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพอนะสำหรับในเรื่องของการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้างการเรียน The Empress ขึ้นมาค่ะ The Moon ขึ้นมาอ่าแล้วก็ Two of Pentacles ขึ้นมา The Strength ขึ้นมา คือช่วงนี้คุณน่าจะมีความกังวลสูงในเรื่องการเรียนการศึกษานะ สูงมากๆ เหมือนกับว่า เอ๊จะทำยังไงดี จะจัดการยังไงดี ฉันกลัวเหลือเกิน ฉันทำไม่ได้ มันมีความคิดความกังวลเต็มหัวไปหมดเลย กิ่งฟ้าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะว่าทำให้เต็มที่แล้วกัน ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดีทำให้เต็มที่ อย่าเอาความคิดมาติดลบตัวเอง หรือเอาความคิดมาตัดบั่นทอนตัวเองว่าฉันทำไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้ โอ้ที่ผ่านมาฉันสอบตกฉันอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าไปคิดตัดปัจจุบันคือปัจจุบันเดินหน้าต่อทำให้เต็มที่ผลออกมาดีไม่ดีอย่างน้อยเราพยายามเต็มที่เราจะไม่เสียใจทีหลังนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยช่วงนี้อาจจะปาดเหงื่อนิดนึงเหนื่อยนิดนึงอาจจะรู้สึกท้อในบางช่วงขณะ แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่า กำลังใจจากคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งกำลังใจจากกิ่งฟ้าจะช่วยฮึดสู้ให้ตัวคุณได้เป็นกำลังใจมากๆนะคะเพราะสุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จค่ะในเรื่องการเรียนแต่แค่ว่าอาจจะต้องผ่านในเรื่องอุปสรรคเรื่องอารมณ์นิดนึงแล้วก็เรื่องแบบความคิดของเราอยู่บ้างฉะนั้นได้บอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณคุณทำสำเร็จแน่นอนค่ะสำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินอู้ Ace of Pentacles ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ อ่า The Wheel of Fortune อ่าดีเลิศนะคะ Nine of Swords Five of Cups Knight of Pentacles เรื่องเงินของคุณมีโอกาสรับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำช่วงนี้การเงินของคุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตจากความสามารถจากความเพียรพยายามนะคะแต่อาจจะมีหมดเงินบ้างนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดนะคะนี่ทำนายภาพรวมนะบางท่านอาจจะหมดไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเราเองหรือคนในครอบครัวหรือว่างานสีดำนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะหมดไปกับการที่เราเองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเรโนเวทหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตของเราหรือแม้กระทั่งการทำศัลยกรรมเสริมสวยเสริมหล่อฉีดนู่นฉีดนี่หัตถการหรือว่าเป็นการลงทุนทำอะไรบางอย่างก็ย่อมได้หรือแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์หรือการสร้างธุรกิจอะไรเงี้ยมันอาจจะหมดเงินไปกับตรงจุดนี้เยอะนิดนึงแต่สุดท้ายเงินจะเข้ามาดีเงินจะเข้ามาดีมากๆเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าลงทุนไปแล้วรอผลกำไรการเงินของคุณมันเหมือนกับว่าจากร้ายกลับกลายเป็นดีอะค่ะฉะนั้นการเงินช่วงนี้เลยบอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำจะโกยอะไรก็รีบโกยนาทีทองของคุณเลยแล้วก็อย่าละทิ้งในความเพียรพยายามในการหาเงินนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยิ่งคุณเพียรพยายามเท่าไหร่เงินจะเข้ามามากเท่านั้นนะคะหรืออาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางนั่นเองนะคะคุณอาจจะมีช่องทางหรือลู่ทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นหรือมีไอเดียในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเรามาดูเรื่องความรักคนโสดสนิทค่ะคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เอาบอกตรงๆนะโสดแล้วรวยมากกว่าคนที่จะเข้ามาถ้าจะมีเข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราหรือว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบหน้าเด็กกว่าอายุหรือความคิดเขาอาจจะเด็กๆนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ตรงจริตกับเราแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้แต่บอกตรงๆนะไพ่ขึ้นว่าโสดแล้วรวยโสดแล้วดีกว่าช่วงนี้เราบอกโสดยาวๆไปก่อนเดี๋ยวเดือนหน้ามาลุ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอ้าวโสดอีกแล้วอาจารย์อ่ะถ้าเราสมมติว่าเราบอกว่าเราเองแบบอยากมีใครสักคนหนึ่งหนึ่งต้องไม่ขี้เกียจในการคุยกับคนสองต้องเอาตัวเองออกจากบ้านบางคนบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอาจารย์เออนะจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะบางทีบางครั้งอ่ะไม่ใช่ทุกคนในสื่อออนไลน์ไว้ใจได้เพราะไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อออนไลน์เลยนะคะไพ่มันขึ้นว่าเอออยากเจอใครออกไปเจอออกไปนอกบ้านบ้างหรือเจอสังคมใหม่ๆอาจจะมีโอกาสเจอแต่พูดตรงๆว่าช่วงนี้ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานไปก่อนไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนไปก่อนจะดีกว่านะคะในเดือนนี้นะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Magician ขึ้นมาค่ะ uh, Four of Swords นะคะ Nine of Cups uh, Queen of Swords มันเหมือนยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะคะเผลอๆคนที่เราคุยอยู่อาจจะแบบไม่ได้คุยต่ออาจจะแบบว่ามีคนอื่นเข้ามาถ้าในกรณีเราคุยกับ เขาแล้วเหมือนเหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งคนที่แบบ รู้สึกดีต่อกันรู้สึกมากกว่าเพื่อนแล้วกันแต่ก็จะเป็นเพื่อนในเวลาเดียวกันอาจจะมีโอกาสพัฒนาค่ะแต่ถ้าคุยกันแบบจีบแบบตรงๆรุนแรงมากในการจีบครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเป็นการที่แบบ เอ่ออยู่กันพักนึงแล้วก็ไปจากกันนะคะอืมอยู่อยู่ไม่ได้คงทนฉะนั้นตอนนี้อาจจะเป็นสถานะที่ยังคลุมเครืออยู่ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่ค่ะเป็นยังไงบ้าง เอ่อมีอะไรให้คุยกันตรงๆคุยกันดีๆอย่าโกหกหลอกลวงอย่ามีการนอกใจเกิดขึ้นเพราะว่าจะไปกันไม่รอดเลยนะคะเพราะไพ่ขึ้นว่าเรามาระวังบุคคล สองสาม คนหรือว่าคนที่กีดกันในการคบกันหรือเชิงชู้สาวหรือว่าอุปสรรคคือระยะทางหรือว่าการที่ไม่มีเวลาให้กันหรือมีการทะเลาะหรือการ toxic ใส่กันมันจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านในเดือนนี้ไปได้คบกันได้นานนะคะจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนทำนายกว้างอยู่ดีถ้าเราบอกว่าเรารักกับแฟนดีไม่มีปัญหาเลยค่ะอาจารย์ข้ามคำทำนายนี้ไปเลยนะคะก็คือรักกันต่อไปแต่ถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้อยู่เนี่ยเรามาระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามีโอกาสถึงขั้นเลิกลากันเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะอย่าไปตามดวงนะคะแต่ถ้ามันแบบมันมันไม่ได้จริงๆอ่ะสีมันไม่เสมอกันจริงๆมันก็แปลว่าต่างคนต่างเดินหน้าต่อไปมีชีวิตของตัวเองดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้บางคนถ้าคิดจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้นะคะช่วงนี้อาจจะแปลว่าบุตรลูกหรือว่าสรรพสัตว์เลี้ยงทั้งหลายคุณจะเป็นแบบสิ่งกาวใจให้กับคุณทั้งสองคนนะคะช่วงนี้คุณทั้งสองคนนะมีอะไรต้องคุยกันคล้ายๆกับคนที่มีแฟนเลยถ้ามีอะไรที่ไม่พูดกันตรงๆมัวแต่แบบ เขาเรียกว่าปิดบังซ่อนเร้นเรามาระวังสิ่งที่จะปิดบังซ่อนเร้นจะเกิดปัญหาตามมาได้แต่คุณทั้งสองยังไม่ถึงขั้นเลิกลากันแต่มันจะมีการผิดใจหรือรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจกันละกันหรือว่ามันมีความโกรธโมโหอะไรซึ่งกันและกันหรือเปล่าในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแต่ถ้าเราบอกว่าเรารักกันดีคำพูดคำเดิมให้ข้ามคำทำนายนี้ไปไม่ต้องใส่ใจนะคะเพราะว่านี่ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างเออสุขภาพเนี่ยเรามาระวังเรื่องแบบ ระบบเลือดในร่างกายหัวใจนะคะหรือว่าการทำงานหนักของหัวใจหรืออาหารการกินคอเลสเตอรอลไขมันนะคะไขมันพอกตับหรือว่าเป็นในเรื่องของความดันต่างๆนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำว่าเจาะทิ่มแทงหมายถึงว่าอาจจะแบบเจอมีดบาดเจอแบบแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรเงี้ยสัตว์มีพิษอะไรเงี้ยระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะช่วงนี้นะสำหรับอ๋ออีกหนึ่งอย่างก็คือระมัดระวังอุบัติเหตุนิดนึงอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆก็ได้นะคะหนึ่งนะคะไม่ต้องกลัวนี้ทำนายภาพรวม ไปทำบุญจ้ะนะคะการทำบุญบอกเสมอว่าสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description แล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปบ่อยๆนะคะแล้วก็กรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีแล้วก็สองทำบุญทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมนะมีมุม dark มุมสว่างถ้าเราเจอคนที่ดีหรือพ่อแม่ที่มีพระคุณต่อเราหรือคนที่ดีก็อย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยละกันแต่ทำเท่าที่เราไหวอย่าทำแบบหรือกตัญญูจนกระทั่งเราเดือดร้อนก็ไม่ไม่ได้นะคะเอาพอประมาณนะแต่ถ้าเราเจอมุม dark กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำจงเลือกทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพออันนี้เป็นหน้าที่ของกิ่งฟ้าที่จะพูดนะคะที่เหลือมันอยู่ที่ตัวคุณถัดไปทำบุญอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าจะบอกว่าแก้เคล็ดในเรื่องสุขภาพของคุณคือบริจาคเลือดซะ ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุถ้าไม่เป็นวัดพระบาทน้ำพุก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ให้เน้นทำเกี่ยวกับเรื่องบริจาคโลหิตค่ะนะคะในโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์อะค่ะมันจะเป็นการบริจาคตังค์เนี่ยแหละค่ะเขาก็จะเป็นการใช้กับอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆเข็ม ถุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่โรงพยาบาลสงฆ์ให้เน้นทำกับ บริจาคโลหิตโดยตรงนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลต่างๆผู้ป่วยยากไร้ต่างๆยิ่งดีทุกครั้งทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วยนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเรา คนที่มีพระคุณครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามแต่อุทิศส่วนกุศลไป นะคะแล้วก็จะอยากอุทิศอะไรเพิ่มเติมก็อุทิศได้เลยนะคะได้หมดเลยแต่อย่าลืมตัวเราก่อนให้ตัวเราให้เราแข็งแรงก่อนที่จะแผ่เมตตาหรือให้บุญกับผู้อื่นนะคะ อ่าแล้วก็นอกนั้นเนี่ยกิ่งฟ้าก็อยากให้คุณเองอะค่ะใช้สติเหนืออารมณ์ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตเพราะจริงๆพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมันอาจจะมีแค่บางเรื่องที่ถือว่าเป็นคำเตือนนะคะก็ไม่ต้องไปกลัว กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนเก่งแต่อย่าดูถูกตัวเองอย่าอีโก้สูงแล้วก็ อย่า อย่าทำอะไรที่มันกดดันตัวเองจนมากเกินไปบางสิ่งบางอย่างอะค่ะการปล่อยวางมันอาจจะพูดง่ายทำยากแต่ถ้าเราไม่เริ่มในการปล่อยวางเลยมันยากมากๆยิ่งกว่าฉะนั้นต้องปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะหรือว่าเราทำงานก็อาจจะเครียดได้แต่ตอนที่เราแบบถึงเวลาแบบเลิกงานหรือพักผ่อนต้องพักจริงๆไม่ฉะนั้นสมองเราจะทำงานหรือเครียดตลอดเวลาจนกระทั่งเดี๋ยวมันนำไปสู่ความเครียดแบบอีกขั้นหนึ่งเลยก็ก็ไม่ใช่นะคะฉะนั้นได้บอกว่าขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านมากๆแล้วก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จดังดังพลังงานที่ขึ้นมาขอให้คุณพบเจอข่าวดีดังพลังงานไพ่เลยนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ